สวัสดีครับผมนาย Apirat Leknikom ครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์คณะนิเทศศาสตร์เอกการสื่อสารแบรนด์ครับผม ถามว่าทำไมอยาก ทำในส่วนของ WHY_NOT ก็คือ อ่า TRANSAPORT for All ก็คือมันมีประสบการณ์จริงที่ได้ ประสบมาก็คือว่าเราได้เห็น เราได้เห็นว่าที่เราขึ้นรถทุกวันเนี่ยครับก็คือว่าเราจะ เราจะเห็นคนแก่คนพิการนะครับขึ้นมาบนรถแต่ว่า คือ ทุกคนบนรถก็จะแบบ เห็นว่าคนพวกเนี้ยเป็นเหมือนว่าเป็นภาระอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะ สื่อสารให้คนได้ตระหนักถึงว่า คนคนพิการคนแก่หรือคนท้องอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง ให้มันเป็นการ ให้มันเป็น TRANSAPORT for All จริงๆอะครับก็คือสามารถใช้ได้ทุกคน ไม่ใช่แค่ทำขึ้นมา เฉพาะ แค่คนพิการหรือคนธรรมดาหรือว่าให้เรามาทำเป็นแบบช่องทางพิเศษเพื่อ เพื่อคนพิการหรือว่าคนชราอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะทำงานในส่วนของส่วนนี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมอาจจะทำช่วยทีมได้ก็คือ ในด้านผมเรียนด้านเกี่ยวกับการสื่อสารมานิเทศต้องเกี่ยวกับการสื่อสารแน่นอนซึ่งผมเรียนในเรื่องของการตลาดมาด้วย ก็จะทำให้การสื่อสารของเรานั้นมี ผลลัพธ์ที่ ค่อนข้างดีและชัดเจนมากขึ้นก็ผมอาจจะช่วยในส่วนนี้ได้การ วางแผนการประชาสัมพันธ์ การสร้างสื่อหรือออกแบบสื่ออย่างเงี้ยครับผมก็สามารถช่วยในในส่วนนี้ได้ครับผม